รีวิว เมื่อมาที่หน้านี้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าผมไม่รู้ว่าใครเคยเข้ามาหรือเปล่านะ หลายๆคนไม่เคยเข้ามาใช้หน้านี้เลย หน้านี้คือการตอบกลับรีวิวลูกค้านะครับ ลูกค้าที่รีวิวนะครับ เป็นรูปภาพ นะครับ เป็นคลิปวิดีโอเราสามารถมาดาวน์โหลดคลิปและวิดีโอตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวลอง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคอร์สเรียนนะครับสร้างยอดขายบน Lazada Shopee นะครับสอนโดยผมนะครับแล้วก็โค้ชโทนี่นะครับ2วัน 7,900 บาทนะครับแต่ถ้าลง 1 วันเลือกลง 1 คอร์สเนี่ย 4,900 บาท เหมาะสำหรับทุกคนนะครับที่อยากจะรู้จักนะครับเข้าใจฟีเจอร์ระบบ Lazada Shopee นะครับแล้วก็ถามตอบพวกผมทั้งสองคนได้เลยนะครับผมเป็น Certify ของทาง Lazada แล้วก็โค้ชโทนี่นะครับเป็น Certify ของทาง Shopee นะครับ โดยจะจัดในวันที่ 18-19 พฤศจิกายนนะครับ สามารถลงทะเบียนสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับ ออกเอกสารในนามบริษัทได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้รับจำนวนจำกัดนะใกล้เต็มแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ของจริงนะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ คำสั่งซื้อ นะครับ อยู่ที่ช่องคำสั่งซื้อแล้วก็กลับไปที่รีวิวนี่นะครับคำสั่งซื้อและรีวิว เมื่อมาที่หน้านี้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าผมไม่รู้ว่าใครเคยเข้ามาหรือเปล่านะ หลายๆคนไม่เคยเข้ามาใช้หน้านี้เลย หน้านี้คือการตอบกลับรีวิวลูกค้านะครับ ลูกค้าที่รีวิวนะครับ เป็นรูปภาพ นะครับ เป็นคลิปวิดีโอเราสามารถมาดาวน์โหลดคลิปและวิดีโอตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวลองนะครับเดี๋ยวลองดูนะ ผมมาหน้านี้เสร็จปั๊บผมให้สอนให้ดูเรื่องของรีวิวก่อนนะครับนั่นคือกดมาที่ มีรูปหรือวิดีโอก่อนนี่นะครับ อันดับแรกแล้วกดมาปั๊บเฮ้ยมีรูปนี่อย่างเงี้ย มีรูป อันนี้คือหนังสือผมเองนะครับ มีรูปเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดรูปได้นะครับ ดาวน์โหลดก็คือเอารูปไปใช้ต่อได้ที่ลูกค้ารีวิวนะครับหรือเป็น นะครับคลิปวิดีโอนี่นะครับ ลูกค้ารีวิวเป็นคลิปวิดีโอเห็นไหมโอ้โหนี่เขาแกะสินค้าแบรนด์ผมให้อย่างดีเลยนะฮะก็การดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนะครับ สมมติว่าลูกค้าเอามาใช่ป่ะเราอยากจะเอาคลิปวิดีโอไปลงในที่ต่างๆ พวกนี้เราก็กดนี่ครับ คลิกขวานะครับ เปิดวิดีโอในแท็บใหม่ปั๊บ นะครับนี่แล้วกดดาวน์โหลดนะครับ กด บันทึกโทษทีกดบันทึก นะครับ กดบันทึกเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่เปิดแท็บใหม่มันไอ้นี่ไม่ได้นะครับ มันดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ คราวนี้ถ้ามีภาพและคลิปวิดีโอมาแบบนี้นะครับ เราสามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับเขาเรียกว่าเปิดไปแสดงบนฟีดอัตโนมัติบนฟีดของ Lazada อันนี้คือหน้ารีวิว เห็นไหมแล้วมันก็มีโอกาสที่ Lazada นะครับ ถ้าลูกค้าเข้าไปดูในฟีด ที่ลูกค้าที่เคยซื้อของเรา มีความสนใจในร้านค้าเราหรือสินค้าที่เราขาย หรือเขาติดตามร้านค้าเราเนี่ยเขาก็จะเห็นฟีดตรงนี้ เราแค่เปิดตรงนี้ครับ มันจะขึ้นไปบนฟีดของ Lazada เลยนะครับ ต่อมาครับ นะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้เนี่ยปกติจะมีการตอบกลับรีวิวนะครับ ตอบกลับก็คือเราสามารถตอบกลับทีละคนตรงนี้ได้ กดที่ตอบกลับนะครับ ลูกค้ารีวิวมายังไง เอ้ย มี 5 ดาวหมด ตอบกลับขอบคุณครับสมมตินะ ขอบคุณมากครับ อย่างนี้นะครับ นี้ผมให้ดูขั้นตอนการรีวิวก่อนจะได้เข้าใจนะครับ เสร็จแล้วเขาก็มีนะครับ Lazada บอกอุ๊ยร้านไหนรีวิวเยอะอ่ะมันมีตรงนี้ครับตอบกลับด่วน นี่นะครับเห็นไหมก็คือมี3นะครับ3รีวิวที่ลูกค้าเนี่ยคอมเมนต์มาแล้วผมไม่ได้ตอบกลับหรือว่าตอบกลับช้านะครับนี่เราก็ นะครับยังไม่ได้ตอบกลับเราก็จะขึ้นให้เราตรงนี้ครับนี่เห็นไหม ปึ๊บ ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าตัวเดิมๆเราก็ตอบกลับด่วนๆได้นะครับเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับต่อมาก็จะมีคำถามของลูกค้าซึ่งคำถามของลูกค้าเนี่ยก็คือว่าสินค้า นะครับ ที่เราลงขายเนี่ยลูกค้ามีข้อสงสัยอะไรแต่อันเนี้ยฟีเจอร์เนี้ย น้อยลงแล้วลูกค้าไม่ค่อยมาถามตรงคำถามของลูกค้าแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะแชทถามเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครกดเข้ามาแล้วบอกโหดูวันที่แล้วตั้งแต่ปี 2021 อ่ะ อันนี้แสดงว่าสินค้าเราอาจจะตกเทรนด์ไปแล้วนะครับแล้วก็ขายไม่ค่อยออกพูดตรงๆเพราะว่าถ้าเกิดตัวไหนขายดีก็อาจจะถามตรงนี้แล้วก็ไปหาในแชทด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับขออนุญาตแนะนำหนังสือนะครับกลยุทธ์และวิธีขายให้รวยได้จริงที่ Lazada นะครับเป็นหนังสือที่ผมเขียนขึ้นมาเองนะครับรวบรวมข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับทริควิธีการขั้นตอนนะครับสิ่งที่ผู้ขายเริ่มต้นหรือขายมาแล้วระยะหนึ่งต้องรู้นะครับทำยังไงให้ลูกค้ามัด กลับมาซื้อซ้ำมัดใจทำไงให้ลูกค้าเห็นก่อนสินค้าขึ้นแรกว่าจะอะไรนะครับทริควิธีการในการทำ ad โฆษณานะครับหรือว่าการสร้างแบรนด์ร้านค้าพวกนี้ก็จะอยู่ในเล่มนี้นะครับอัปเดตประมาณเดือนมีนาคม 2023 นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ